สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับเอมมี่อีกแล้ว เช่นเคยนะคะ วันนี้เอมมี่จะมานำเสนอรถกระบะนะคะแคปนะคะคันนี้เป็น Toyota Revo นะคะปี สองพันสิบห้า นะคะสีขาวสวยๆอย่างนี้เลยนะคะคันนี้เป็นตัวท็อปนะคะ สองจุดสี่ ตัว G ปี สองพันสิบห้า ราคาขายอยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทต่อเดือนนะคะคุณลูกค้าขาสามารถยื่นผ่อนได้ถึงเจ็ดปี แปดสิบสี่ งวดนะคะค่างวดจะเหลือประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะไม่มีเครดิตออกรถศูนย์บาทเหมือนกันนะคะ อาชีพค้าขายออกง่ายๆเลยสบายๆเลยนะคะคุณลูกค้าขาขอแค่มีหน้าร้านนะคะตรวจสอบที่มาที่ไปของเงินได้เท่านั้นพอนะคะเดี๋ยววันนี้เอมมี่นะคะจะพาลูกค้าท่านเลยนะคะไปรับชมรับฟังออปชั่นกันค่ะ คันนี้นะคะคุณลูกค้าขาไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้า multi reflector นะคะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะเป็นสัญลักษณ์ของ Revo เลยนะคะที่เป็นโครเมียมเงาสลับด้านอย่างนี้นะคะ ป้ายทะเบียนนะคะหนึ่งทพุเท่าสบฤษีนะคะเก้าหนึ่งหกห้านะคะบอกเลยว่าใครถูกโฉลกกับป้ายทะเบียนนี้นะคะใครชอบรถสีนี้หารุ่นนี้อยู่ราคาประมาณนี้ต้องรีบมาจัดแล้วนะคะออกฟรีดาวน์ได้เลยนะคะพนักงานบริษัทนะคะอายุงานสามเดือนสามารถออกรถซื้อคนเดียวได้จบไม่ต้องค้ำนะคะขอแค่รายได้สองเท่าของค่างวดรถค่ะ นะคะสีขาวเดิมแท้จากโรงงานนะคะรถไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะรถสี่ปี ห้าปีนะคะคันนี้นะคะไมล์วิ่งเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่น โลไมล์วิ่ง หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะคะสภาพสวยๆเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นล้อแม็กอลลอยแท้นะคะจากโรงงานเลยนะคะยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยยังไม่วิ่งลงถนนเลยนะคะยาง Bridgestone นะคะยางปี สองพันยี่สิบ นะคะซุ้มล้อนะคะซุ้มล้อนะคะใหม่นะคะไม่เคลอะไม่ขระแน่นอนนะคะ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะกรอบโครเมียมหุ้มนะคะคุณลูกค้าขาสวยๆเลย นะคะเดี๋ยวพาไปชมภายในตัวรถกัน นะคะภายในนะคะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะประตูฝั่งคนขับนะคะจะมีกระจกปรับไฟฟ้าทั้งสองบานนะคะระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า นะคะพวงมาลัยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะสามารถ control ตรงนี้ได้เลยนะคะเพิ่มเสียงเบาเสียงเปลี่ยนเพลงลดเสียงรับสายพูดผ่านพวงมาลัยตรงนี้ได้เลยนะคะ แอร์ออโต้นะคะคันนี้จะเป็นแอร์ออโต้นะคะเป็นตัวท็อปสุดนะคะเครื่องเล่นนะคะ ซี ดี นะคะ เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ วิทยุคือใช้ได้หมดเลยตรงนี้นะคะเสียงดังฟังชัดแน่นอน นะคะเบาะหนังสีดำนะคะเบาะหนังสีดำแท้เดิมจากโรงงานนะคะภายในสวยสะอาดนะคะ นะคะบอกเลยว่าโอเคเลยคันนี้ราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะจองเพียง ห้าพัน บาทเท่านั้นเองเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งหาคุณลูกค้าถึงที่บ้านเลย นะคะเงินจองตรงนี้นะคะเราไม่ได้ยึดให้กับลูกค้านะคะเงินจองเราไม่ได้ยึดนะคะเราจะไปหักลบหักจ่ายกันในวันรับรถเลยนะคะหรือถ้าเคส reject นะคะสมมุติเคส reject ไม่ผ่านเงินจองตรงนี้เราคืนให้กับลูกค้าเราไม่ยึดลูกค้าแต่อย่างใดนะคะ โอ้โห cab เปิดได้นะคะลำโพงดอกใหญ่ๆข้างๆเลยสวยๆเลยคุณพี่ขา Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว G ปี สองพันสิบห้า ตัวท็อปสุดนะคะ cab เปิดได้นะคะราคา สี่แสนสี่หมื่น บาทนะคะ แม็กไลเนอร์ข้างหลังนะคะใหม่นะคะอาจจะมีเคลอะบ้างนะคะอุจจาระนกนะคะบริษัทเราเลี้ยงนกด้วยนะคะเยอะมาก นะคะ โอเคไหมคะคันนี้นะคะไฟท้ายนะคะ L อ่าไฟท้าย Multi Reflector นะคะไฟท้ายสวยๆอย่างนี้เลยนะคะไฟไม่เหลืองนะคะ Hilux Revo ตัว G นะคะตัวท็อปสัญลักษณ์ของตัว G คือตัวท็อปตรงนี้นะคะ ไฟเบรกนะคะไฟเบรกนะคะ สวยๆเลยคันนี้นะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว G ปี สองพันสิบห้า นะคะกับราคาสุดเร้าใจเลยออกรถฟรีดาวน์ทุกอาชีพออกฟรีดาวน์ทุกอาชีพนะคะไม่ต้องค้ำนะคะ คุณลูกค้าขา นะคะ ไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมเลยรายได้สองเท่าซื้อคนเดียวจบ นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจ Toyota Revo สองจุดสี่ ตัว G คันนี้นะคะติดต่อมาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะจองเพียง ห้าพัน บาทนะคะจะมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยหรืออยากเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะมาได้เลยที่ซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า มาทุกวันได้เลยนะคะบริษัทเราไม่มีวันหยุดนะคะมาติดมาแล้วติดต่อเซลล์ที่เอมมี่ได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์นะคะลิงก์ไลน์นะคะมีทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะใครอยากติดต่อสอบถามเรื่องอะไรนะคะแอดไลน์มาคุยกันได้นะคะยินดีปรึกษาทุกเรื่องฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารดีๆและคลิปรถดีๆในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้เอมมี่พี่ยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ